สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพิจารณาเนาะ นะครับพิจารณาอ้อยที่กำลังงอกนะท่านผู้ชมเนาะก็หมายความว่าอ้อยอยู่ในช่วงอายุสองสัปดาห์นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอ้อยดำไต้หวันนะท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับในการพิจารณานะครับ นะครับก็นะครับในส่วนตัวผมนะครับผมจะพิจารณาในส่วนของ นะครับในส่วนที่เขาเป็นกาบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าหากตอนนี้เรานับกาบเขาได้นะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณสามกาบนะครับก็หมายความว่านะครับ นับตั้งแต่ตาของเขาขึ้นมานะครับเราที่มองชัดนะครับ ที่มองชัดก็คือได้ประมาณสามกาบนะท่านผู้ชมนะครับ ก็สามกาบนี้ท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมเนาะ นะครับกบโคนเนี่ยนะครับ เพื่อให้อ้อยแตกกอเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับเขาจะแตกแตกแตกขึ้นมาเนาะนะครับ ที่เราเห็นเขาแตกก่อนท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ที่นี้การกบโคนเนี่ยนะครับ เราจะกบโคนนะครับอ้อยช่วงไหนเนาะแล้วก็ ใบอ้อยเป็นลักษณะยังไงเนาะนะครับ ก็คือหมายความว่า นะครับใบอ้อยควรได้กี่ใบนะครับตอนนี้เขายังใบยังเล็กนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ยังใบเป็นใบกระทงเล็กนะครับแหลมๆเนาะ นะครับถ้าถามว่ากบตอนนี้ได้ไหม ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมันมันก็ไม่เหมาะนะครับอาจจะเกิดความเสี่ยงกับอ้อยของเราได้หมายความว่ายังไงหมายความว่า นะครับอ้อยของเรายังเล็กนะครับการหากินก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่เนาะระบบรากระบบอะไรมันยัง มันยังไม่ยาวมันยังไม่สั้นเออมันยังมันยังสั้นอยู่เนาะ นะครับทีนี้ถ้าเรากบโคนเนี่ยโอกาสที่ดิน ดินที่เราใช้กบเนี่ยนะครับมันจะมาอัดแน่นตรงบริเวณนะครับโดยเฉพาะกาบของเขาที่มีตาเล็กๆนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นนะท่านผู้ชมแต่ว่าเรา เรารู้ว่าเขามีเขามีตาท่านผู้ชมเนาะนะครับ เขามีป้องข้อนะครับก็หมายความว่าถ้ามีกาบเขาเขาก็มีป้องข้อท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้นะครับก็ประมาณสามหรือสี่นะครับ โดยเฉลี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชม นะครับก็อ้อยนะครับ สองสัปดาห์เนาะอ้อยของผมนี่สิบ ถ้าจะไม่ผิดก็สิบห้า สิบหกวันนะท่านผู้ชมที่ ที่ผมปลูกมาเนาะนะครับ นะครับเพื่อลดความเสี่ยงเนาะนะครับ เราเราน่าจะ ไปกบโคน นะครับในช่วงที่อ้อยเขา มีใบนะครับ สามถึงสี่ ใบนะครับใบแต่ละใบนะครับ นะครับความยาวก็ คงไม่ต่ำกว่า นะครับ สิบห้าเซนติเมตร สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับท่านผู้ชมนะครับว่า อ้อยนะครับอายุเท่าไหร่นะครับกี่วันนะครับที่ นะครับสมควรกบโคนอ้อยนะครับ นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมต่อไปในในการแตก แตกกองเขาเนาะนะครับเดี๋ยวตามไปชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอ้อยนี้ก็คืออ้อยนะครับสายน้ำผึ้งนะครับอายุตอนนี้ก็ นะครับหลังจากปลูกมาเนาะ ผ่านมาได้ก็ สี่สิบเก้า วันนะครับ นะครับ ที่ผมปลูกมานะท่านผู้ชมผมจะกลบ โคนอ้อยเนาะนะครับก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นการกลบครั้งที่สองนะผมท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าครั้งแรกผมลองก้นหลุมไปแล้วนะครับเรื่อง พวกปุ๋ยหมักส่วนผสมอะไรต่างๆนี่เนาะนะครับ นะครับสังเกตไหมครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับกาบใบนะเขานะครับค่อนข้างยาวเลยท่านผู้ชมเนาะ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใบนะครับ ใบพวกนี้นะครับความยาวก็ นะครับบางใบก็ ประมาณฟุตหนึ่งเลยท่านผู้ชมนะครับภาพนะครับภาพรวมเนาะก็ถือว่าใบเขานะครับ นะครับ ยาวแล้วก็นะครับสามารถนะครับสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะท่านท่านผู้ชมเนาะสำหรับอ้อยอายุ นะครับสี่สิบ สี่สิบเก้าวันนะครับ นี่ฮะ สำหรับนะครับ วัตถุดิบที่ผมใช้เนาะนะครับในส่วนผสมเพื่อสำหรับคลุกเคล้าแล้วก็กลบลงไปเนี่ยนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับก็ นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยคอกนะท่านผู้ชม นะครับ ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักขี้วัวนะครับ ปุ๋ยหมักขี้วัวเป็นปุ๋ยหมักขี้วัวค่อนข้างเก่านะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับที่ผมนำมาใช้เนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่เดือนหรือห้าเดือนเนี่ยประมาณนี้นะผม ผมจำคร่าวๆเนาะ นะครับ ที่สองก็คือ นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่เม็ดเนาะนะครับอันที่สามก็คือ นะครับแกลบดำ อย่างที่สี่ก็คือ นะครับแกลบดิบนะครับผมจะคลุกเคล้าก่อนนะท่านผู้ชมนะครับคลุกเคล้าก่อน นะครับหลังจากนั้นค่อยๆโกยลงไปนะท่านผู้ชม นะครับ ความหนาแต่ละชั้นเนี่ยผมจะให้ความหนาประมาณ นะครับสิบเซนติสิบเซนติเมตรเนี่ยท่านผู้ชม ก็ประมาณสามข้อมือนะครับ ก็สูงประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ นะครับ นะครับ นะครับกบโคนเขาเนาะนะครับ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำเนาะ นะครับส่วนว่าถ้าใครมีฟางแห้งมีอะไรเอามากบก็กบได้นะท่านผู้ชมเนาะนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการงอกเนาะนะครับ กว่ากว่าอ้อยเขาจะแตกกอแล้วก็อายุของเขาสามเดือนสี่เดือนเนี่ยนะครับถึงแม้เขาจะได้หน่ออ่อนขึ้นมาการแตกหน่อเนาะนะครับ นะครับฟางที่เราใช้กบมัน มันก็ค่อยๆย่อยสลายเนาะเน่าเปื่อยนะครับก็ก็ถือว่าฟางนั้นก็ นะครับสร้างประโยชน์ให้กับอ้อยอีกนะครับก็คือให้ธาตุอาหารสำหรับอ้อยอีกอย่างหนึ่งเนาะย่อยสลายลงไปนะครับ ครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเนาะ เกี่ยวกับการกลบโคนอ้อยเนาะว่ากลบโคนอ้อยช่วงไหนนะมัน มันถึงจะเหมาะสมเนาะอันนี้ผมผมเล่าเฉพาะในอ้อยของ อ้อยเขียวอ้อยคั้นน้ำนะท่านผู้ชมเนาะส่วนว่าอ้อย อ้อยปีอ้อยที่ เกษตรกรส่วนใหญ่เขาปลูกปลูกขายส่งโรงงานนะผมผมไม่ขออนุญาตกล่าวถึงนะครับอันนี้ผมพูดพูดเฉพาะอ้อยที่เป็นอ้อยเคี้ยวนะครับอ้อยคั้นน้ำนี่ครับท่านผู้ชม หรืออ้อยรีดน้ำเนี่ยครับนะครับ ถึงวิธีการใส่ปุ๋ยของผมเนาะนะครับ ท่านผู้ชมถ้า ดูแล้วพิจารณาแล้วเนาะถ้ามันเกิดประโยชน์นะครับ นะครับน่าจะนำไปปรับใช้กับ กับสวนเราหรือว่าอ้อยอ้อยของเราเนี่ยผมก็ผมก็มีความสุขแล้วท่านผู้ชมเนาะนะครับอย่างน้อยๆผมก็นำสิ่งที่ผมทำเนี่ยแหละมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเนาะก็ถือว่าเราแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ